โดยๆหาผู้ที่เป็นผู้นำได้นะนี่เนาะ
แม่น แล้วก็แบบเบิ่งแยงเราได้หั้นนะ
อ๋ออยากให้เขาเบิ่งแยงแบบใดน้องว่ามาเบิ่งดู
<laughs> ก็เบิ่งแบบ
เบิ่งซื่อๆแล้วก็แยงไปแนวนี้บ่หรือว่า <laughs> คอยซัปพอร์ตสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อผู้พอบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกันมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะมาตามหาผู้สาวโสดนั่นล่ะเนาะผู้สาวโสดหรือว่าผู้สาวแม่ฮ้างนางหม้ายก็มีเนาะผู้สาวน้อยสาวใหญ่มีพี่น้องเอ้ยในช่องนี่แหละตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้ายันสี่สิบ ห้าสิบก็มีเนาะที่ว่าออกมาเปิดใจและก็ทางเฮานี่ก็ได้สรรหาเนาะอ่ามาให้ เอฟ ซี อ่าได้เลือกเว้าเลือกคุยได้ทำความรู้จักกับอ่าบรรดาสาวโสดทั้งหลายหั้นแหละเนาะอ่าบางคนก็อ่าปิดใจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่ว่าเฮาถ่ายไปโดนๆเขาก็ปิดใจมีคนลมคนคุยแน่เนาะก็มีคือกันเนาะแต่บางคนก็ยังบ่มีก็ทักมาเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากรู้อยากจักเนาะอยากเว้าอยากคุยอยากลมอยากศึกษาดูใจกันเบิ่งก็ทักมาข้อมูลติดต่อขึ้นอยู่ในหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเนาะส่วนว่ามื้อนี้ก็สิพามาอ่าอ่าสัมภาษณ์และก็มานำเสนอผู้สาวโสดพี่น้องเอ้ยคนนี้เนาะน้องเป็นผู้สาวโสดเป็นผู้สาวส่ำน้อยก็แม่นเนาะยังบ่เคยมีครอบครัวอายุสิบแปด สิบเก้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นครั้งแรกเพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะจังเข้าไปทำความรู้จักน้องแล้วก็ไปสัมภาษณ์น้องไปพร้อมๆกันไป
โดย
อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าตาผู้สาวโสดครั้งแรกที่ว่าเฮาอ่าได้เข้ามาอ่าสัมภาษณ์น้องเพิ่นเนาะเอาโดยสบายดีเนาะ
โดย โดย สบายดี
อืมน้องชื่อว่าจั่งใดเนาะ
ชื่อปายฟ้า
ปลายฟ้า
โดย แม่น
ปาดโธ่มาชื่อม่วนแท้ <laughs> น้องปลายฟ้า
โดย
อืมอันนี้ไผตั้งชื่อให้
ตั้งเอง
บ่ว่าตั้งเองก็ได้ว่าพ่อแม่หรือว่าเอื้อย
พ่อแม่ตั้งให้เนาะ ฟ้า แล้วเพิ่มเข้าไปเองปาย
โอ้น้องมาเพิ่มปลายให้
แม่น
คือบ่ว่ายอดฟ้า <laughs> ปลายฟ้าเนาะเออคิดมาได้พี่น้องเอ้ยน้องปลายฟ้า
โดย โดย
เป็นสาวโสดเนาะ
แม่น
อืมออกมาเปิดใจพี่น้องเอ้ย
โดย
น้องเปิดใจมาดนแล้วบ่
ก็ได้ประมาณทิดสองทิดแล้วล่ะ
อื
บ่จื่อปานใด
ม
<coughs>
เปิดใจมาได้ทิศสองทิศแล้ว
โดย
เป็นแนวใดผลตอบรับผู้บ่าวทักมาหลายบ่
ก็พอมีอยู่
ฮอดบ่ซาวคน
บ่ฮอด
บ่ว่าบ่ฮอดฮอดซาวคน
บ่ได้นับ
อืมบ่ได้นับอืมแม่นตัวนี้เสือน่าสิเกินแล้วเกินคาราเบลอยู่ดอกอืม
โดย โดย
เปิดใจ
โดย
แต่ว่าคนที่ทักมานี่มีแล้วบ่คนที่ว่า อ่า เว้าถูกอกถูกใจหั้นนะแบบว่า
ยัง
เฮ็ดให้หวั่นไหวนำเขาแนวนี้นะ
ยังบ่มี
ยังบ่มีอยู่
โดย
ฮ้วยมาสร้างว่าแท้ เพิ่นบ่ได้ทักมาจีบบ่ซะหรือว่าแนวใด
เพิ่นใจร้อนโพดนะ เพิ่นทักมาจีบมีแต่เพิ่นแบบฟ้าวโพดนะ
โอ้ ทักมาจีบแต่ว่าใจร้อน
แม่น
ใจร้อนแบบใดแบบอยากได้เป็นฟงเป็นแฟนแนวนี้เลยบ่
แม่นอยากได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย แต่เราผัดยังบ่ฟ้าว เราก็บอกเพิ่นว่าเราใจเย็นยังบ่ฟ้าว
อ๋อ โดย คือแบบบ่ค่อยลมค่อยคุยกันก่อนเนาะ
แม่น
มีแต่แบบว่า เขาเรียกว่าคล้ายๆทำนองแบบว่าอยากรวบหัวรวบหางเลยประมาณนี้หั้นนะ
แม่น
แทนที่สิเบิ่งกันไปก่อนคุยกันไปก่อน
แม่น
น้องก็เลยบ่โอเนาะ
แม่น
บ่โอเคแหล้วเพราะว่าบางทีบัดเรายังบ่ทันได้รู้จักเขาดีหั้นนะ
แม่น แบบทันได้รู้นิสัยใจคอกันหั้นนะ เราก็เลยยังบ่ฟ้าว
โดย จักเพิ่นโสดจริงหรือบ่โสดแนวนี้เนาะ
แม่น ย้านมีลูกมีเมียยังมาจีบหั้นนะ
อ๋อ น้องมีพี่น้องจักคนน้องปลายฟ้า
อ้ายน้องนี่
อ้ายน้องพ่อแม่เดียวกัน
มีอ้ายคนหนึ่งอ้ายแท้แท้
โอ้
แต่น้องน่ะบ่แม่นน้องแท้แท้
โดย
คนละพ่อคนละแม่
โอ้ น้องเป็นอั่นผู้หล้าบ่นี่ลูกสาวกลาง
ลูกสาวกลาง แม่น
อืม เคยไปไทยอยู่บ่น้อง
เคยไปแต่นำแม่แต่ยังน้อยน้อยแต่ยังเจ็ดแปดปีพู้น
โอ้ อ๋อๆๆนึกว่าเคยไปแบบว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแนวนี้บ่เคยเนาะ
บ่ ไปนำแม่ซื่อซื่อ
โอ้ ไปเที่ยวนำแม่บ่หรือว่าไปเบิ่งแม่เฮ็ดงาน
ไปเบิ่งแม่เฮ็ดงาน
อื
แบบแม่ไปคนเดียวแล้วบ่กล้าไปก็เลยเอาเราไปนำ
ม โดย <laughs> เอาไปเป็นหมู่นี่บ่
แม่น
อ๋อ ตอนนั้นน้องจักปีนะไปนำแม่
ตอนนั้นน่ะ เอ้อ ก็ประมาณแปดเก้าปีแล้วเราก็บ่จื่อแล้วมันก็โดนแล้ว
ไปฮอดไส
ไปอยู่สมุทรสาคร
โอ้ นึกว่าอยู่แถวใกล้ๆนี้บ่เนาะฮอดสมุทรสาครพู้นพี่น้องเอ้ย
แม่น
สิว่ากรุงเทพพู้นแหละเนาะปริมณฑลแถวนั้น
แม่น
โอ้ โทษเด้อขออนุญาตตอนนี้พ่อแม่เพิ่นก็ยังอยู่เบิดบ่
ก็ยังอยู่
อ๋อ ยังอยู่เนาะ
โดย
แล้วผู้บ่าวนำบ้านนำหยังนี่บ่มีเลยบ่น้องมาจีบมาคุยนี่
ก็มีอยู่แต่บ่สนใจ
บ่คือเนาะ
แม่น บ่มัก
บ่มัก
แม่น
เราต้องหาแบบคนที่ว่า
แบบเราเป็นคนที่มักแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือแบบอายุห้ลายกว่าแบบ
โอ โดย
มันแบบเบิ่งคือเป็นผู้นำดี
โดยๆหาผู้ที่เป็นผู้นำได้แนวนี้เนาะ
แม่น แล้วก็แบบเบิ่งแยงเราได้หั้นนะ
อ๋อ อยากให้เขาเบิ่งแยงแบบใดน้องว่ามาเบิ่งดู
<laughs> ก็เบิ่งแบบ
เบิ่งซื่อๆแล้วก็แยงไปแนวนี้บ่หรือว่า <laughs> คอยซัปพอร์ต take care นำแนวนี้บ่
แม่น คอยซัปพอร์ตแบบคอยเตือนเวลาเราเฮ็ดหยังผิด เวลาเราเฮ็ดหยังบ่ถูกหั้นนะ
อ๋อเคยแนะนำแนวนี้เนาะ
แม่น แบบคอยแนะนำแม่น
ตัวแนวนี้ดีเด้อนี่แบบนี้บ่ดีเด้อแนวนี้เนาะ
แม่น
โอ้ คุมื้อนี้ยังบ่มีแบบนั้นเนาะ
ยังบ่มี
อืม อือๆๆๆๆแต่ว่ากรณีมื้อนี้ออกมาเปิดใจนี่ก็คือยังบ่ทันได้พร้อมที่จะมีครอบครัวบ่หรือว่าคุยกันไปก่อนเบิ่งกันไปก่อนแนวนี้นะ
พร้อมแล้วแต่ก็ต้องเบิ่งกันไปก่อน
โอ้
เบิ่งก็ประมาณสองสามเดือนนี่แหละ
พร้อมแล้ว โดยคืออย่างเหิงเนาะ
แม่น
อย่างเหิงหรือว่าอย่างช้าก็ประมาณสองสามเดือนพี่น้องเอ้ยก็แม่นแหละบ่แม่นสิเออ
แม่น ลมปุ๊บคบปั๊บนี่บ่ได้
ทัก แม่น สมมุติทักมาแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่อยากมาหามาอ่าหมั้นมาหมายไว้แนวนี้บ่เอาแนวนั้นเนาะ
บ่ได้บ่เอา
อืมอยากขี้ร้ายแท้ๆก็สองสามเดือนเนาะ
แม่น
เออน้องได้จำกัดอายุบ่นี่คนที่ทักมา
สามสิบฮอดห้าสิบ ถ้าลื่นหั้นก็ลองทักมาเบิ่ง
อ๋อต้องเบิ่งตัวจริงเนาะ
แม่น
บางทีแบบอ่าเลยห้าสิบไปแบบว่าหน้าตาแก่เกินไปแนวนี้ก็บ่เอาเนาะ
ได้อยู่
บ่ไหวบ่
ก็ลองทักมาเบิ่ง
อืมลองทักมาเบิ่ง
โดย
แล้วคนที่ทักมานี่มีอายุประมาณเท่าใดที่ว่าหลังจากที่น้อง
หก หก
หกก็มีเนาะ
หกสิบ แม่น
อืมเป็นแนวใดอายุหกสิบนี่
ก็
ผ่านอยู่บ่
พอได้อยู่ แต่ก็ยังบ่มั่นใจ
โอ้บางคนก็พอได้เนาะ
แม่น ก็ลมลมกันไปเบิ่งนี่แหละ
อืม โดย
ยังบ่มั่นใจคือกัน
แล้วเพิ่นอ่าได้แสดงแบบว่าโตหยังกับน้องอยู่บ่แบบคล้ายๆแบบว่าเอ่อแสดงแบบมีความรับผิดชอบแนวนี้อ่าแสดงให้น้องเห็นว่าคนคนนี้สามารถที่จะดูแล take care น้องได้
บ่
เว้าได้แล้วก็ทำนำทำตามแนวนี้นะ
แบบ เราเบิ่งแต่การเว้าเพิ่นน่ะ แบบเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ดอก
โอ้เว้าได้แต่เฮ็ดบ่ได้
แม่น
เขาบ่กล้าบ่เนาะหรือว่าแนวใดหนุ่มใหญ่บางคนก็ย้านยังบ่กล้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่น
ผู้สาววัยรุ่นสาวส่ำน้อย
แม่น
สิบแปดสิบเก้าบ่เนาะ
สิบแปดสิบแปดปีเต็มแล้ว
น้องปลายฟ้าสิบแปดเนาะ
ปีนี้ล่ะ
อืมสิบแปดปีเต็ม
แม่น
ได้สิบแปดปีเต็มพี่น้องเอ้ย
แม่น
ปีนี้บ่
แม่นหว่างเดือนเก้านี่
เออ โดยๆ
เดือนหลัง
สิบแปดปีเต็ม
แม่น
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ก็ตามนั่นแหละเนาะก็มีแบบว่าหนุ่มๆก็ทักมาอยู่แต่ว่าอายุหลายก็ทักมาแต่ว่าทางน้องเพิ่นว่าบ่คือว่าซั่นบ่สมเพิ่นสิเฮ็ดได้ดอกเพิ่นเว้าได้แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้หั้นนะ
โดย โดย
บางทีบัดอ่าคำเว้าแต่ว่าการกระทำนี่บ่ทำตามนั่นนี่เนาะ
แม่น
มันก็เชื่อถือบ่ได้แต่ทางตัวน้องก็บ่มั่นใจหั้นนะอืม
แม่น แม่น
ส่วนมากนี่สิมีแต่แบบ เอฟ ซี หรือว่าทางหนุ่มไทยเพิ่นบ่
แม่น
คนลาวก็มีอยู่บ่
ก็มีอยู่
ที่ว่าอยู่ต่างประเทศเดะพอมีอยู่บ่
ก็มีอยู่คนสองคนนี่แหละ
โอ้แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกเด้อว่าน้องปิดใจบ่จั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้ว่าบ่
เพิ่นก็เว้าอยู่แต่เราก็แบบเบิ่งกันไปก่อนจักพักหนึ่งแบบเราก็เบิ่งเบิ่งไปก่อน
อื ม โดยจะมีหยังสิมาแบบว่าพิสูจน์สิมายืนยันอยากให้ข้อยปิดใจแนวนี้นะก็จั่งสิปิดใจเพื่อเจ้ายังบ่มีหยังบ่
มันมีหั้นนะเราก็เลยแบบบอกเขาไปก่อนว่าเบิ่งเป็นกันไปก่อนหั้นนะ แบบมัน เราเบิ่งคำเว้าเพิ่นแล้ว ถ้าเราปิดใจไปมันก็ไปกันบ่รอดดอก
อ๋อ ม หากคุยบ่คุมื้อนี้ก็ดิ
ก็เขาแชตมาเราก็คุย ถ้าเขาบ่แชตมาเราก็บ่คุย
อ๋อ
แบบบ่เคยทักหาไผก่อน
โดย แล้วคนที่โทรมานี่ เคยแบบว่า เปิดกล้องเห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่
ก็เปิดอยู่ก็เห็นอยู่
เออ เปิดกล้องอยู่เนาะ
โดย แม่น
ส่วนมากมันก็ต้องเป็นแนวนั้นแหละต้องเปิดกล้องแบบว่าเห็นหน้าเห็นตากันนั่นแหละมันจั่งสิ
โดย
อ่ารู้ว่าไผเป็นแนวใดแนวใดหั้นนะ
โดย
คันว่ามีความลับปิดบังกันมันก็น่าสิอ่าได้รู้
แม่น
เนาะ
แม่น
อืมก็คือตอนนี้ก็สถานะหัวใจก็ยังโสดคือเก่าเนาะ
แม่น ยังโสดยังว่างคือเก่า
โอ้ยังโสดยังว่าง
แม่น
ยังมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินก็ดีถ้าว่าอยากลองอ่าจีบลองคุยอ่าผู้สาวส่ำน้อยหรือว่าน้องปลายฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ลองเบิ่ง
แม่น ใช่ โดย โดย
ข้อมูลการติดต่อเด้น้องมีพี่ซังแหน่
LINE แล้วก็เฟซ
โอ้มีทั้งเฟซทั้ง LINE เนาะ
แม่น แต่ทักทางเฟซนี่บ่สะดวกปานใด เพราะว่าบ่ได้ค่อยหลิ้นปานใด
โอ
โดนโดน้เทื่อหลิ้น
บ่ได้ค่อยเข้าเฟซ
แม่น ส่วนหลายเบิ่งหนังก็เบิ่งใน YouTube เอา
โอ้หาก LINE นี่ทักมาได้ตลอดเนาะ
แม่น
อืมทักมามื้อนี้ก็ตอบมื้อนี้เลยบ่น้อง LINE นี่หรือว่าจั่งใด
โดย
<laughs> เพราะว่าที่ เอฟ ซี หรือว่าหนุ่มๆทักมาโอ๊ยบ่าวลาวผมทักไปตั้งหลายวันแล้วก็ยังไม่ตอบแบบนี้ก็มีได้น้องเอ้ย
ทักมาตอบปุ๊บ
<laughs> เออ
แต่ช่วงนี้อาจสิตอบช้าแหน่ เพราะว่ามีเวียกหั้นนะ
โอ้น้องบ่ทันได้เกี่ยวข้าวบ่หรือว่าเกี่ยวแล้ว
ยัง
อ๋อยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่
แม่น ข้าวกำลังมาน
อืมก็เฮ็ดนาอยู่เนาะ
เฮ็ด เฮ็ดคุปี
อ๋อ
เฮ็ดแต่น้อยจนใหญ่
โดยโดยน้องก็เกี่ยวคือกันบ่
ทั้งเกี่ยวทั้งดำทั้งหลก
โอ้เฮ็ดเป็นทุกอย่าง
แม่น
คือแบบว่าเวียกบ้านๆเราเนาะพอได้เฮ็ดเป็นทุกอย่างเออโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับ
แม่น
เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินเด้อถ้าเกิดว่าสนอกสนใจเนาะอืม
โดย
ทางน้องเพิ่นก็จะว่าอยากคุยก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อเราก็ยินดีที่จะอ่าเป็นสื่อเนาะสะพานรักสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายก็เราก็บ่มีหยังหลายมีแต่ขอให้น้องจงสมฮักสมหวังหั้นแหละ
โดย โดย โดย
สมดังที่ออกมาเปิดใจให้ได้เจอแต่คนที่ว่าจริงใจหั้นนะสิทักมาจีบมาคุยก็พร้อมที่จะอ่าเป็นผู้นำของน้องหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
อืมก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าอยู่ดีมีแรงฮักแพงแบ่งปันกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสบายดีน้องสบายดี
โดย โดยสบายดี
โดยโดยสบายดี